อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะพามาที่ร้านชื่อว่า The Scene Bangkok Patisserie Brasserie นะคะ ร้านนี้อยู่พรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ตัดใหม่ บนพื้นที่ 5 ไร่ ร้านสวยเหลือเกินนะคะ เริ่มกันตั้งแต่ abstract วันนี้ขาดไม่ได้ที่ต้องรับประทานพอมาถึงอาหารคาวของเขา corn soup อันนี้ยิ่งสุดยอดทรัฟเฟิลพิซซ่าไม่มีที่อื่นเหมือน เพราะเป็นฟูกรอบอร่อยทรัฟเฟิลจัดเต็มมาก Scene Bangkok Patisserie and Brasserie ค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คนรุ่นใหม่สาวสวยเก่งมาก ชื่อคุณดุสิตาอนุวัฒน์เมธี คุณซีนค่ะสวัสดีจ้า
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บนพื้นที่ถึง 5 ไร่ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรจนเป็นอาณาจักรใหญ่ขนาดนี้จ้าซีนจ๋า
ค่ะจริงๆเริ่มจากเราอ่ะดังมาจากขนมก่อนค่ะแล้วเราก็แบบเก็บเกี่ยวมาเรื่อยๆจนตอนนี้เราเปิดเป็นอาณาจักรขนมหวานเลยค่ะแล้วเราก็เพิ่มอาหารเข้ามาแต่เราก็ detail ในทุกๆส่วนเลยจริงๆค่ะ
ไปจานแรกของเขาที่แนะนำคะ
ได้ ค่ะเป็นตัว corn soup ค่ะ
ค่ะ
เป็นฝักข้าวโพดแท้นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่ได้ก็คือเนื้อจะเนียนนุ่มแล้วก็หอมมากๆค่ะในตัวนี้ค่ะ
แล้วก็มีขนมปังห่อหุ้ม
ก็ทำเองเหมือนกันค่ะ
ก็ทำเองเหมือนกัน
ใช่ค่ะตัวพายด้านบน
ไปเมนูที่สองสิจ๊ะ
ค่ะเป็นทัฟเฟิลพิซซ่านะคะ
ค่ะ
เราอยากให้แป้งพิซซ่าฟูกรอบแต่ไม่แน่นค่ะเราก็เลยพัฒนาสูตรที่นี่บอกได้เลยเนื้อแป้งไม่เหมือนใครค่ะ
ค่ะ ใช่อันนี้ต้องชิมเลยไปเมนูที่3
ค่ะ
Scene Bangkok
เป็นริซอตโต้ซีฟู้ดนะคะเป็นข้าวนำเข้าจากอิตาลีนะคะแล้วก็ทีเด็ดก็คือเราใช้เป็น
ค่ะ
lobster bisque ก็คือเอาส่วนของ lobster ไม่ว่าจะเป็นมันไข่หัวส่วนที่อร่อยมากๆเข้ามาใส่ไว้ในนี้ค่ะ
นะนี่คือ creation นะคะเขา creative มากไปถึงอีกหนึ่งเมนูพลาดไม่ได้ข้าวผัดน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งปลาหมึก
ค่ะ ค่ะ พลาดไม่ได้ ตัวนี้ค่ะเราอยากให้คนเนี่ยกินง่ายค่ะเราผัดให้เรียบร้อยเลยค่ะแล้วก็น้ำจิ้มเนี้ยเราใช้เป็นมะนาวสดเป็นพริกสดค่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวรสชาติจัดจ้านแน่นอน
อันนี้ต้องชิมเลยไปเมนูของหวานเพราะเขาดังมาจากนั้นแอป
แอปแซ
แรก
ตัวนี้ตามชื่อนะคะจริงๆมันคือความปราณีตของเชฟค่ะ paint ลงไปบนตัวเค้กค่ะแล้วก็ด้านในนี้จะมียูสุมีสตรอเบอรี่ค่ะแล้วก็มี
ค่ะ
pumpkin เป็น crumble อยู่ด้านล่างค่ะ
ค่ะครัวซอง and crème brûlée ชอบสองเด้งอร่อยสองเด้งมาอีกหนึ่งอันอันนี้พลาดไม่ได้นะเธอเพราะมาสามพรานชื่อว่าบุกโกะมันเหมือนมะพร้าวเลยและทำจาก
ค่ะ ค่ะ เลย
white choc เครื่องดื่มจะไม่สั่งคงไม่ได้
อันนี้เป็นช็อกโกแลต signature ค่ะตัวนี้
มานี่กันหน่อย
ค่ะ อันนี้มัทฉะบอม
เมื่อมีช็อกโกแลตก็ต้องมามัทฉะกันนะคะหรีดขอการันตีนะคะให้ทั้งบรรยากาศอาหารคาวอาหารหวานที่
ขอบคุณค่ะ
Scene Bangkok Patisserie และ Brasserie ให้เป็นอร่อย
เลิศค่ะ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Scene Bangkok Patisserie and Brasserie ตั้งอยู่ที่ถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ตัดใหม่ ร้านอยู่ติดถนน โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ Scene Bangkok ของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้า สมาชิก AIS บ้างคะน้องซีน
ค่ะ ก็สำหรับลูกค้า AIS นะคะ จะได้รับส่วนลด 10%นะคะ ทุกเมนูยกเว้นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ เมื่อรับประทานที่ร้านตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ ถึง 31 ธันวาคม 2566 ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
ค่ะ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ